ชาวอำเภอสูงเนินนะครับร่วมแสดงความยินดีนะครับกับท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับ
จะมาแล้วรอนายมา อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แกไม่อยู่อ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไอ้สุรินทร์อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็จะกลับวันนี้
เมื่อคืนนี้เหมียวมาอยู่บอก
ค่ะ
ทางศาลเจ้าไป
ไปทำพิธีให้ก็ที่นู่นนะแล้วทีนี้ตามจริงเมื่อคืนนี้ตอนแรกว่าจะไปกันนั่นแหละแต่นี่ว่า
ทำพิธีครับ ครับ
พอดีมีติดธุระกันเยอะก็เลยไม่ได้ไป
อืม
ทีนี้ก็เลยว่า เฮียก็เลยบอกว่าอันนี้เดี๋ยว ให้พ่อเหมียวเขากลับมาก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเที่ยว
เราเดี๋ยวค่อยนัดใหม่อีกทีนะ
ว่างๆว่างๆตามไปเที่ยวกัน เที่ยวหนอง
ก็เลยว่าแต่เดี๋ยว ให้ เวลาท่านไปแล้ววันไหนที่กลับมาจะประสานอีกที
อ๋อได้เลยครับ
ขอให้ แจ้งมาแล้วถึงจะมาแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
<laughs> คือไม่สะดวกต้องสองฝั่งนู้นก็ไม่ว่างกันเลยเลยไม่ตรงค่ะ
ใช่ใช่ ครับ
มาแล้วมาแล้วแม่สมจิตสวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อคุณนายสวัสดี
สวัสดียินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณนายยินดีด้วยค่ะ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วนหา
ดีนะ
วนหาคุณนายค่ะวน
เอาจริงเหรอ
อ่ะ
คนคือมาก็ไม่เคยจำชื่อซอยอ่าจำเลข
อ๋
ซอย
ซอยนะคะ
อ
ซอยสามสี่
ค่ะ
จริงๆต้องขอบคุณมากเลยยังไงก็ไปที่ไหนก็คิดถึงแม่แม่สูงเนินเหมือนเดิม
อ่ะแม่แม่แม่ดู
คุณนายน่ารักอะ
เดี๋ยวมอบดอกไม้
อยู่ตลาด
อ่ะพ่อแล้วขอขอ
อ๋ออ๋อ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะขอ
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เดินครับ
มามา
ค่ะ
มอบดอกไม้สวยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ค่ะ
โอ้หลวงพ่อ
กระเพาะใหม่แล้วก็มีกินข้าวต่อด้วย
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยววัน
นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
ไหนวันไหนกลับมาแล้วค่อยนัดแม่ไปทานข้าว
เดี๋ยวแจ้งมาอีกทีนะคะเดี๋ยวจะได้บอกทาง
สูงเนิน
ค่ะ
เฮียสองคน
เดี๋ยวถ้านายมาหนูโทรหาแม่เลยโทรหาผอก็ได้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
โทรหา
ค่ะได้
ค่ะ
อ๋อดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ใน
ครับ
พวกเราในนามกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินนะคะก็มีความผูกพันกับคุณนายเหมียว
ค่ะ ค่ะ
กับท่านนายไพฑูรย์ค่ะแล้วเราทราบข่าวจากสื่อต่างๆว่านายจะขึ้นดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก็ส่งข่าวกันค่ะก็มาเป็นตัวแทนมาแสดงความยินดีกับท่านแล้วก็อวยพรให้ท่านได้ก้าวหน้าใน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
หน้าที่ราชการสูงสุดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่
ขอบคุณพี่น้องสูงเนินนะครับ
ค่ะ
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 เป็นผู้ว่าโคราชนะคะ
โอ้ขอโทษ
ค่ะขอบคุณพี่นัท
ก็ถึงบอกเมื่อกี้
กิ่งกาชาดจะรอ
ต้อง ครับต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆสูงเนินนะครับก็อยู่สูงเนินมีความสุขนะครับอยู่สูงเนินแล้วก็ต้องไปต่อแล้วก็มีความก้าวหน้าก็ต้องกราบขอบคุณใน
ค่ะ ค่ะ
กำลังใจ
ค่ะ
ไมตรีจิตที่พี่น้องมาให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็ครอบครัวครับขอบคุณนะแม่
ค่ะคิดถึงแม่แม่สูงเนินเสมอนะคะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะ
ค่ะค่ะ ค่ะเดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ อะไร ค่ะค่ะได้ค่ะ
เป็นเป็นผู้ก่อการกับนายในการ ขอที่สร้างอำเภอ
ผู้ก่อการดีผู้ก่อการดี
ก่อการดีค่ะ
ค่ะ
บ้านมหาชื่นใจเพื่อสุขภาพให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ของแม่นะคะ ขอให้มีความสุข
ขอบพระคุณคุณนาย
เดี๋ยว
สุขภาพ
เหมียวค่ะ
มามาตอน
แข็งแรง
มี
อ่า
สวัสดี
อะไรโทร
มาเมื่อคืน
ปีใหม่
หากันนะคะ
มา
ค่ะเดี๋ยวหนู
ค่ะ
กับเจม
โทรหา
เขียนเขาเนี่ย
โอ้ยสบายเลยอย่างนี้ ผู้ว่าอยู่แน่ๆเลย